Vitinha มิดฟิลด์ครบเครื่องที่ฟุตบอลยุคนี้ต้องการ มีมิดฟิลด์ยุคใหม่คนหนึ่งครับที่ทุกสายตากำลังจับจ้อง Vitinha ของ PSG ครับอายุ ยี่สิบห้า ปีเล่นแดนกลางให้กับ PSG ครับหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรป วันนี้เขาคือหัวใจในแดนกลางครับครองบอลขับเกมสร้างโอกาสให้ทีมแบบครบเครื่อง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้ครับเขาลงสนามต่อเนื่องครับส่งบอลแม่นระดับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับต่อเกม เป็นตัวทำเกมที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงมากครับเขาไม่ใช่แค่คนตัดบอลครับแต่คอยต่อเกมสร้างโอกาสให้ผู้เล่นเกมรุกทั้งผ่านบอลเร็ว key pass และ ball control ที่นุ่มนวลในเกม UCL ล่าสุดครับเขาทำแฮตทริกช่วยให้ PSG พลิกชนะได้แบบสุดมันครับและนั่นก็ทำให้วิตินญ่าครับถูกพูดถึงทั่วโซเชียลทันทีครับฟอร์มแบบนี้ครับแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่กลางขยันครับแต่เป็นนักเตะระดับโลกครับที่หลายทีมต้องระวัง และถ้าเขายังคงพัฒนาฟอร์มแบบนี้ครับวิตินญ่ามีโอกาสเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ชั้นนำของยุโรปและอาจเป็นตัวแทนยุคใหม่ของเกมกลางแบบครบเครื่องที่หลายสโมสรตามหา แล้วคุณล่ะครับคิดว่าวิตินญ่าจะพา PSG กลับไปครองบัลลังก์ยุโรปได้ไหมคอมเมนต์บอกกันมาเลย และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟุตบอลครับถ้าคุณชอบฟุตบอลอย่าพลาดที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับ